มันสับจังเลยให้กูกินมั่งสิมันกัดอะไรกับมึงเอ้ยมันกัดอะไรมันกัดอะไรอะเพื่อนมันกัดอะไรอะเอ้ยมึงจะโม้กับคนอื่นไม่ได้นะเพื่อน
มันอร่อยดีว่ะ
ในคลิปกูจะติดเหลืองไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรเพื่อนไม่มีใครดูคลิปมึงไม่ติดแน่นอน
กูเชื่อก็ได้ว่าแต่มึงคือตัวอะไร
กูคือตัวเหี้ยทะเล
อ้าวอยู่ดีก็ด่าตัวเองเฉย
มึงหลอกถามกูนี่หว่า
ไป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 คลิปนี้นะมีสาระที่เกี่ยวกับเกม Animal Revolt Battle Simulater หรือเกม ARBs เท่านั้นสำหรับคนที่อยากรู้ข้อมูลของเกมนี้ อาจจะมีคำหยาบคายก็ไม่เล็กอะเยอะเลย และอย่ามัวรอเพราะแสงดำสั้นไปดูคลิปกันเลย <laughs> คำแสงกันออกมาวันนี้เราจะมาพูดถึง Komodo dragon นะครับ แต่เราจะไม่พูดถึงคำว่าตัว นะครับเพราะมันหยาบเกินไป
แต่ต้นคลิปก็บอกอยู่ไม่ใช่เหรอมีคำหยาบ
อ๋อ intro นั้นเป็นสัปดาห์แล้วยุคสมัยมันเปลี่ยนไป1สัปดาห์แล้วอย่าไปพูดถึงมันนะสำหรับ Komodo dragon แล้วนะครับ เห็นตัวเล็กๆแบบนี้นะ
ผมไม่เล็กนะครับ
นั่นแหละ แต่เห็นตัวเล็กแบบนี้นี่ร้ายไม่เบาเลยนะครับฆ่าจระเข้ตัวใหญ่กว่ามันได้อีกอย่างเห็นตัวเล็กแบบนี้นะครับเลือดมันนี่600เลยนะครับเกือบเท่าจระเข้แต่600มันก็ไม่ได้เยอะอะไรมากหรอกแต่ถ้าเทียบกับขนาดตัวแล้วก็ถือว่าเยอะอยู่นะ เห็นไหมนะพี่โตตี4ทีตายห่าแน่นอนตัวเล็กแบบนี้ก็ต้องโดน
หาเลย
นั่นแหละ แต่ก็มันก็มี skill พิษที่ทำให้พี่โตตายเขาหลังได้
เฮ้ยเดี๋ยวโตมึงตายแล้ว
เป็น unit ขนาดเล็กขั้นหนึ่งชอบเสียงจังฟังแล้วฟินดีกี้คุณน่าก็เห็นแล้วว่ามังกรโคโมโดกัด unit อื่นแล้ว unit อื่นนะมันก็จะติดพิษตาย
แล้ว
แต่ถ้าเป็นมังกรโคโมโดด้วยกันล่ะ บ้าขนาดไม่มีรอยพิษเลยละงั้นเหรอเนี่ยแสดงว่ามันป้องกันพิษของตัวเองได้อย่างนั้นสิ ส่วนที่ตายนี่คือกระแทกกันตาย ความสงสัยคือสิ่งสำคัญของนักวิทยาศาสตร์เพราะฉะนั้นสำหรับแมงป่องเนี่ยครับมันติดพิษเป็นสีเหลืองนะมาดูกันว่ามังกรโคโมโดติดพิษหรือเปล่าจากที่เห็นก็คือไม่มีรอยสีเหลืองเลย
แต่
นี่มึงป้องกันพิษการขึ้นราอะไรอย่างนั้นเหรอเนี่ยแมงป่องเสือกติดพิษตาย นั่นมึงตายด้วยไหมเนี่ยสงสัยตายคู่มั้งกี้ไม่ชัดลองมาเป็นแมงมุมทีเดียวตายเลยเหรอเฮ้ยเดี๋ยวแมงมุมไม่ได้กัดแรงขนาดนั้นเลยเพื่อน600นี่เว้ยเลือด600แมงมุมไม่ได้กัดทีเดียวตายนั่นแสดงว่ามันก็ติดพิษตายเพราะว่ายิ่งตัวเล็กพิษยิ่งกระจายได้เร็วหรือว่า ไม่มันไม่ใช่อิลูมินาติกเว้ยก็คือมันติดพิษแต่มันแค่ไม่ได้แสดงออกไอ้ขี้ขาดขึ้นอืดไปซะสำหรับ Komodo dragon ใช้ละลายแท้งได้เป็นอย่างดีเลย Komodo dragon เป็นสาย mute นะครับก็คือสายที่สามารถละลายแท้งได้ มันไม่จำเป็นต้องไปกัดหมดทั้ง3หัว กัดแค่ตัวพิษมันก็แล่นไปถึง3หัวเลย แล้วมันก็เก่งลุมด้วยเพราะยิ่งมาเยอะๆเนี่ยก็อารมณ์เดียวกับไอ้กระป๋อมบินได้เลยพื้นที่ที่มันจะได้กัดมันก็จะเยอะเพราะว่าตัวมันเล็กไงนี่คือตัวสุดท้ายแต่ว่าไฮด้าติดพิษตายก่อน ไฮด้าอยู่ฝั่งเรานะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะขึ้นมาอยู่โรส
ต่อมาก็งู
งูนั่นมีข้อเสียที่เราเห็นได้ชัดก็คือเอาไว้เล่าคลิปงูคลิปหน้าแล้วกันนะแต่ก็ตามที่เห็นเลยตัวมันโคตรใหญ่ทั้งใหญ่ทั้งยาวพื้นที่ที่กิ้งก่าโคโมโดได้กัดก็เยอะ มันก็เลยต้องตายไป และนี่ก็คือพิษสองพิษมาเจอกัน จะเห็นว่าแมงมุมติดพิษแต่เขาไม่ได้บอกเชียวเชียวแต่จริงมันก็ติดได้แหละแค่มันไม่แสดงออกเฉยๆ
ไอ้ขี้ครับ
หลายคนอาจจะคิดว่าพิษมันโจมตีเป็นเปอร์เซ็นต์แต่มันไม่ใช่ครับ มันก็ตีเป็น damage ปกติเนี่ยแหละ แค่มันเข้าใจยากนิดนึงอันนี้คือเมกาลาเนียหรือโคโมโดยักษ์นะ ซึ่งมันอัพ damage มาสูงมากและกัดแป๊บเดียวไทรเซราทอปส์ติดพิษตาย และตัวมันก็เบาด้วย และถึงตัวมันจะใหญ่มันก็โดน critical อยู่ดี เสียมาก่อนภาพอย่างนั้นเหรอ โอเคเราดูข้อผิดพลาดของคลิปที่แล้วกันดีกว่าสำหรับราคาเท่านี้ ความยาวในเกมที่ 4.1 เมตร ที่ 4.1 เมตร
4.1 เมตร
และพอเอามาเปรียบเทียบกับภาพนี้ get ปะคือตัวนั้นคือตัวที่ย่อขนาดแล้วอะและนี่คือตัวปกติ
Okay.
ข้อมูลผิดแบบนี้ฉันรับไม่ได้
มึงก็ไปฆ่าตัวตายดิ
ฮ่าฮ่าอะไรนะ
กูบอกให้มึงไปขึ้นอื่นเหมือนกูนี่
โอเคโอเคโอเค สาวมา มันถูกอัปเดตเข้ามาในวันที่เอ้ยสาวอยู่ได้แล้ว
Nope.
โอเคน่าจะไปแล้วนะ โอ้ยไอ้สาวมานี่ลงมาได้ ก็ถือว่าเฮฮากันได้มากกันทีเดียวสำหรับวันนี้ไปละบาย